สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทุกๆท่านเบิดสมองสุบอนครับผม แรกนี่กับพ่อกับพ่อใหญ่ชายคือเก่าครับผม มาหมายชลประทานห้วยสักแดนครับพี่น้องผม ช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างกลางชลประทานครับผม มากับหมากับเบ็ด 55 หลังครับผม แล้วก็มีเหยื่อไส้เดือนครับผม นี่เหยื่อไส้เดือน เอาหมามาเป็นหมู่ <laughs> ครับพี่น้องผม นี่แหละบรรยากาศชลประทานห้วยสักแดนครับผม หกๆ ช่วงกลาง มิ่งแต่ผักตบกับหญ้าครับผม นกหลายๆครับผม นี่แหละหมายใส่เบ็ดพ่อใหญ่ชายครับผม ก็สิใส่ไปเรื่อยๆครับผม พุ่นบักมียางก่อน ใส่ไปเรื่อยๆจนฮอดพุ่นล่ะครับผม ไป พร้อมแล้วไปใส่กันเลยครับผม หลังแรกแหกหมานของเฮาครับพี่น้องผม ใส่ตรงนี้โลด เรียบร้อยไปหนึ่งหลังครับผม หลังต่อไป หลังที่สองครับผม ใส่ตรงคาไดเพิ่นนี่ละ เรียบร้อยไปสองหลังครับพี่น้องผม หลังที่สามของเฮาครับพี่น้องผม หมายเขาหกหก เบิ่งทรงคือสิบ่มีคนมาใส่ดอกคือ หกบ้านฮ้าง หกบ้านฮ้าง มาก่อนครับผม ครับพี่น้องผม กะสิใส่เบิ่งสามหลังตามสไตล์คือเก่าหั่นล่ะ เพราะว่าหมายมันกันดารมันหกครับผม บ่สะดวกในการถือกล้อง มาผู้เดียวครับผม มากับหมา <laughs> กับภารกิจตามล่าสัตว์ใหญ่ มื้อนี้สิประสบความสำเร็จหรือบ่ครับผม จั่งค่อยมาลุ้นกันตอนยามครับผม สวัสดียามเช้าครับผม เช้านี้พ่อใหญ่ชายก็สิพาพี่พาน้องมาเลาะยามเบ็ดครับผม นี่แหละบรรยากาศชลประทานห้วยสักแลนครับผม เอาบรรยากาศงามๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผม มื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสครับพี่น้องผม เป็นตาบ่มีฝนดอกคือ มื้อคืนนี่ช่วงประมาณตี 5 ฝนตกลงมานิดๆหน่อยครับผม มาลุ้นกันเลยครับผม หลังแรกของเฮาเป็นจังไดสิหมานหรือบ่หมาน หลังแรกเงียบครับผม สิหมานหรือบ่หมานหรือสิได้ถุงเป่าเถาปุงกลับเมื่อ <laughs> หลังที่สอง หลังที่สองแนมลงไปก็ยังเงียบอยู่ครับผม นั่นยังเกิงเดิงอยู่ครับผม ไปรุ่นต่อไปครับพี่น้อง ไม้ก็งามงามครับพี่น้องผม ฟังเสียงปลาดิปลาสวบอยู่ทางในกบเก็บกบเก็บอยู่ แต่มันบ่ออกมากินเบ็ดครับผม หลังนี้ก็เงียบครับผม เมื่อวานพ่อใหญ่ชายใส่ไว้ประมาณ50หลังนี่แหละ พูนใส่ไปหอดพุ่นแล้วครับผม พุ่น แนมเห็นกกซ้ำสาพุ่นครับผม ไปลุ้นกันต่อพี่น้อง จะมีช็อตเด็ดให้ดูหรือเปล่า โอ้หลังนี้ก็เงียบ หลังนี้ก็เงียบครับพี่น้องผม โอ้ ไปใส่ไก่ใส่ไก่ใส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 ่กะสิพ่อปันเก่านี่บ่ เป็นคือคิดว่าเป็นตะมีปลาออกมากินครับพี่น้องผม แต่ว่าเงียบ นี่เอาหลังนี่มีดึงยอกๆนี่ยัง ปลาหน่อยมาตอดเนี่ย ครับพี่น้องผม ยามเบ็ดมาสีเบิดล่ะ นี่หลังนี่ได้รุ่นอยู่ครับพี่น้องผม ปลายังปลายัง ปลายังครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของ โอ้ ดึงขึ้นมา หลุดออกจากตะขอเบ็ดพอดีครับพี่น้องผม ใส่บักใหญ่เลยบาทนี่ ใส่เต็มกำครับผมแต้มแรกแต้มเดียว <laughs> แต้มแรกคือ แต้มเดียวละ สงสัยสิบ่มีแต้มอีกครับผม มัน แต้มเดียวนี่ก็คุ้มแล้วครับผมนี่ โอ้รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ ครับผมหนึ่งแต้ม <laughs> ไปรุ่นกันต่อครับพี่น้องผม รุ่นกันต่อครับพี่น้องผม ได้แต้มหนึ่ง <laughs> เกือบคุบบ่ท่านยกขึ้นมาพอดีหลุดออกจากตะขอเบ็ดครับผม <laughs> เกือบสีโล่งน้ำ หลังนี้ เงียบอยู่ครับผม เดี๋ยวมาเก็บที่หลังครับผม เก็บที่หลังเก็บที่หลัง หลังสุดท้ายของเฮาครับผมบัดนี้ หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายก็เงียบอยู่ครับผม ครับผม เป็นอันว่าผลงานยามเบ็ดของเฮาเช้านี้ มื้อคืนบ่ได้มายามครับผม เช้านี้ก็ได้แต้มหนึ่ง แต่ว่าเป็นแต้มใหญ่ครับพี่น้องผม แต้มเต็มกำครับผม ปลาดุก พอได้อยากได้กินอยู่ครับพี่น้องผม ครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆการติดตามครับผม ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำแหน่เด้อครับเด้อ ว่าแม่นสิบ่มีคลิปลงให้พี่น้องแล้วครับผม <laughs> ว่าแม่นสิบ่ได้ปลา ยังได้จนได้ครับพี่น้องผม หนึ่งแต้มก็ถือว่าหมานละครับ สำหรับคลิปนี้กะสิขอลาพี่ลาน้องส่ำนี้ครับผม ขอให้พี่น้องทุกๆท่านอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับผม ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ